พี่น้องกังหันลม ชุดใบพัดหนึ่งเมตรเป็นอย่างนี้นะ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับผม ส่วนมากลูกค้าจะซื้อใน Shopee Shopee Lazada นะพวกใบ พี วี ซี แล้วเขาเปิดมาเห็นช่อง YouTube หรือ Facebook ของช่างนะเขาก็จะสั่งอันนี้ไป อันนี้ไม่หักนะครับผมทนอยู่นะ โครงสร้างหลบพายุ ใบใบไม้ก็ทนใบ พี วี ซี ก็ทนถ้ามันมีโครงสร้างหลบพายุนะครับผม อันนี้ส่งงาน งานกทมครับผมกทมซื้อเยอะ กังหันลมประดับนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ใครชอบนะชอบเล็กชอบใหญ่ แต่ที่ขายได้เยอะมันจะเป็นตัวละยี่นะครับผม ร้อยยี่สิบ ถอยนิดนึง ตอนนี้ก็เอาแล้วเนาะ <laughs> แค่นี้เก้าสิบเก้าก็ยังดีเนาะพี่น้อง <laughs> ใบพัด ยาวหนึ่งเมตร ห้าพันเก้า ร้อยสิบหกพันเก้า แล้วก็ ร้อยยี่สิบนี่ขายดีสุดก็ เจ็ดพันหกร้อย บาท แต่ร้อยสามสิบก็มีนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทสำหรับกังหันลมประดับนะ ใช้ดุมล้อรถยนต์เป็นจุดหมุนแล้วก็ เป็นโครงสร้างหลบพายุครับ ทนทานครับผมทนอยู่คนเขาใช้มาสามปีกว่าละขอบคุณครับ